กิจกรรม หกจุดหนึ่ง ทำความรู้จักองค์ประกอบของแผนที่ แผนที่ภูมิประเทศ แสดงลักษณะทางกายภาพบนพื้นผิวโลก ซึ่งมีทั้งภูมิประเทศที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยแสดงลักษณะดังกล่าวด้วยสัญลักษณ์ต่างๆ องค์ประกอบของแผนที่ภูมิประเทศได้แก่ หนึ่ง ชื่อระวาง สอง หมายเลขระวาง สาม ระบบพิกัด สี่ มาตราส่วน ห้า สัญลักษณ์และคำอธิบาย หก สารบัญแสดงแนวเขตการปกครอง เจ็ด ทิศ แปด แหล่งที่มา แผนที่ธรณีวิทยา เป็นแผนที่แสดงข้อมูลของหิน โครงสร้างทางธรณีและข้อมูลบางส่วนจากแผนที่ภูมิประเทศ โดยแสดงด้วยสัญลักษณ์ต่างๆ องค์ประกอบของแผนที่ธรณีวิทยา หนึ่ง ชื่อระวาง สอง สัญลักษณ์ สาม มาตราส่วน สี่ ระบบพิกัด ห้า คำอธิบาย หก แหล่งที่มา เจ็ด แผนภาพแสดงตำแหน่งที่ตั้ง ส่วนองค์ประกอบที่เหมือนกันนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ อย่าง หนึ่ง ระวาง สอง มาตราส่วน สาม พิกัด สี่ สัญลักษณ์และคำอธิบายค่ะ และนี่นะคะก็คือผลการทำกิจกรรมตารางเปรียบเทียบนั่นเองค่ะ สรุปผลการทำกิจกรรม แผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยา มีองค์ประกอบหลักคล้ายกันได้แก่ ระวาง มาตราส่วน ระบบพิกัด สัญลักษณ์และคำอธิบาย นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์อื่น ๆ ที่แสดงข้อมูลเฉพาะของแผนที่ทั้งสองชนิดอีกด้วย